สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการ KRAITOOK ประชาชนค่ะ ดิฉันสุพนาถเอียบสกุล
ครับผมสุรพัฒน์หรือศักดิ์ประภาพรครับ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาร่วมแก้ไขปัญหาข้อข้องใจทางด้านกฎหมายค่ะ ท่านสามารถรับชมรายการ KRAITOOK ประชาชนได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะคะ หากท่านมีปัญหาทางด้านกฎหมายนะคะ สามารถโทรเข้ามาขอคำปรึกษากับทนายของเรานะคะ ได้ที่เบอร์ 029349127-8 หรือนะคะจะ SMS มาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 4838555 ค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะต้องกราบขออภัยนะคะท่านผู้ชมทางบ้านด้วยที่วันนี้เสียงแหบ
เสียงแหบและอีกคนก็ใส่เสื้อขออนุญาตไม่ใส่สูทเพราะสถานีร้อน
เนื่องจาก ใช่ค่ะเพราะว่า
นะครับก็กว่าจะเปิดแอร์ก็เลยแพร่ระบาดเราก็ต้องพอร้อนเดี๋ยวก็ต้องรักษาสุขภาพกัน
ไข้หวัดกำลังระบาดด้วย ค่ะพอพูดถึงไข้หวัดเนี่ยนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับเด็กนักเรียนนะคะรัฐบาลทั้งหลาย
ครับ
400 กว่าโรงเรียนนะคะที่ได้หยุด แหม
อย่างนี้เรียกยินดีเหรอ
ต้องขอแสดงความยินดีค่ะเพราะว่าหลานหาที่บ้านแบบว่าโอ้ยดีใจสุดฤทธิ์ค่ะ
อ๋อ ดีใจเป็นเรื่องปกตินะครับเวลานักเรียนเนี่ยพอโรงเรียนหยุดนะดีใจ นะครับแต่พอตอนโตขึ้นมาแล้วเนี่ยไปเรียนหรือไปสมัครงานหรือสอบสู้เขาไม่ได้เนี่ยก็จะมานึกถึงย้อนหลังตอนนี้เฮ้ยตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียน
ค่ะ ค่ะและโลกเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาแล้วว่าไม่สามารถควบคุมโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่
ใช่ไหม
2009 ได้นะคะ
ครับ
ก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันว่าถ้าเกิดการระบาดมากๆเป็นช่วง Red Zone เนี่ย อาจจะมีกฎหมายออกมาใหม่นะคะว่าถ้าใครนะคะติด
ครับ
เป็นผู้แพร่เชื้อไข้หวัดเนี่ยอาจจะได้รับโทษทางกฎหมายเช่นกัน
เนี่ยคือไม่เป็นการป้องกัน
ไม่ป้องกันใช่
นะครับมันเป็นตัวเป็นคนที่แพร่เชื้อ
เป็นคนที่แพร่เชื้อ
นะครับไปทำให้เกิดคนอื่นได้เจ็บไอยาวัคซีนเนี่ย10 ล้านโดส
ทามิฟลูค่ะ
นะครับก็จะออกมาฉีดอันนี้เขาบอกว่าตัวโรงงานที่ผลิตเนี่ย ก็เห็นเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันบอกว่าเขาจะไม่รับรองผลข้างเคียง
แน่นอนค่ะคือเขาไม่รับรองว่าผลข้างเคียงนะคะที่ได้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ทางที่ดีนะคะก็ควรจะรักษาสุขภาพจะดีกว่านะคะ
ครับ ครับ
ขาวก่อน
โรคด่างขาวเอ๊ะเป็นยังไงเนี่ย
โรคด่างขาวกรณีของไมเคิลแจ็คสันจำได้ไหมคะ
อ๋อครับ
ไมเคิลแจ็คสันวันนั้นดู YouTube นะคะมีคนส่ง YouTube ว่าไมเคิลแจ็คสันจริงๆเนี่ยที่ผิวเขาเป็นสีขาวเนี่ย
ครับ
เกิดจากว่าเขาเนี่ยเป็นโรคด่างขาว
อ๋อไม่ใช่ไปฟอกผิวหรือกัดผิว
อาจจะมีส่วนนิดนึงแต่ว่าคือเขานะคะได้รับสายพันธุ์โรคนี้นะคะมาจากคุณพ่อของเขาทำให้ผิวของเขานะคะคือเขาเป็นคน
อืม
black American
อ่าครับ
ผิวเขาจะเป็นจริงๆก็คือเป็นคนที่ผิวสีน้ำตาลเข้ม
ครับ
แล้วพอเป็นโรคด่างขาวก็คือจะเป็นจุดสีขาวๆขึ้นมาเกิดจากกรรมพันธุ์
อืม อย่างนี้เหมือนแถวบ้านเราเนี่ยเรียกเป็นโรคขี้กากว่ะ
ไม่ใช่ แล้วนะคะบอกว่าไม่ใช่เขาคนเดียวที่เป็นอย่างนักข่าว
เหรอ
CNN คนหนึ่งที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็เป็นแต่โรคนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะรักษาเพราะว่ารักษาไม่ได้
อืม ครับ อืม
แต่ โรคด่างขาวอีกกรณีหนึ่งก็เกิดจากนี่เลยค่ะ
ครับ
คือผู้ประกอบการนะคะที่ผลิตเครื่องสำอางที่ทำให้ผิวขาว
อืม ครับผม
ใส่สารประหลอด ใส่สารไฮโดรควิโนนทำให้ผิวเนี่ยขาวขึ้น
อืม ครับ
แต่แน่นอนค่ะบางคนนะคะที่แพ้หรือได้รับสารตัวนี้นานๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดกรณีที่ว่าผิวเนี่ยเป็นจุดด่างๆ สีขาวๆขึ้นมาคือผิวไม่เรียบเนียน
อืม อย่างนี้ของคุณไมเคิลก็เลยทำให้ขาวทั้งตัวเลยเพื่อจะได้ไม่เห็นจุดด่างๆอืม
ของไมเคิลนี่รู้สึกจะว่าเขาลาม คือว่าโรคด่างขาวเนี่ยคือจุดขาวๆเนี่ยจะลามทั่วตัว
อืม ลามแล้วนี่มีผลต่อสุขภาพหรือต่ออะไรไหม
แน่นอนค่ะต้องมีแน่นอนเพราะว่าคือมันไม่ได้ขาวทั่วตัวไงคะมันจะเป็นแบบว่าเป็นรอยด่างๆดำๆขาวๆมันจะเป็นเหมือนจุดๆขาวๆแล้วก็ลามทั่วตัวสีผิวคือสีผิวของคนที่ไม่เสมอกัน
อ๋อ ครับ และนี่จะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ว่าเกี่ยวกับกรณีที่เขาเสียชีวิตด้วย
อันนี้ไม่ใช่กรณีเดียวกันแต่คือทำให้คนเราเนี่ยขาดความมั่นใจเหมือนสีผิวคนปกติคนเราเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลคือสีน้ำตาลเรียบเนียนไปเลย
อืม อ๋อ ครับ ครับ
แต่อยู่ดีก็มีสีขาวโผล่ขึ้นมาแล้วก็ลามขึ้นไปทำให้หน้าเราเนี่ยหน้าเราหรือผิวกายของเราเนี่ย
อ่า ใช่มันเป็นจุด
มีทั้งสีดำสีน้ำตาลรวมตัวกันเลย
มันก็เลย อย่างผมเนี่ยผมก็มีข้างหลังเนี้ย นะครับดำๆแล้วก็เอา
อันนั้นมันกระ
<laughs> นะครับอันนี้
<laughs> นั่นมันกระค่ะ
เขาบอกว่าก็ต้องรักษาสุขภาพกันแต่นี่ว่าอะไรที่ผิดปกติเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับแนะนำ
ได้ เราเนี่ยไปซื้อครีมมา
ครับผม
แบบครีมแบบตลาดท้องตลาดทั่วไปที่ว่าใช้7วันขาวสวยเลยเนี่ย
อ่าครับ
แล้วเกิดอาการที่ว่าเป็นโรคด่างขาวคือแพ้เครื่องสำอาง
ครับ
แล้วมันแบบลาม
อืม
คือพูดง่ายๆว่าเราแพ้เครื่องสำอางแล้วก็ไม่ถูกกัน
อันนี้คืออย่างที่เกิดกรณีที่เกิดในเมืองไทยเนี่ยที่ว่าเขาใช้
เนี่ยที่ทำให้ผิวขาวเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าของที่ว่าไม่ถูก
อ่า
อันเนี้ยนะก็คือว่าเขาจะใส่สารประหลอดกับสารไฮโดรควิโนนคือจะทำให้หน้าของเราเนี่ยขาว
อ่าสามอ่า ครับ ขาว
ขาวแต่ว่ามีผลกระทบคือว่ามันจะกัดลึกเข้าไปในผิวหน้า
อืมเข้าไปในเซลล์ผิวเนื้อ
จนทำให้ผิวหน้าเนี่ยใช่แล้วก็ไม่สามารถกู้คืนมาได้นะคะ
อืม ครับ
เราสามารถฟ้องผู้ประกอบการได้ไหมคะ
อ๋อก็ตัวนี้ถ้าเกิดเราพิสูจน์ได้เนี่ยอย.เขาแจ้งอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับที่ในเรื่องของเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยเรามีการออกประกาศเตือนทุกครั้ง
ค่ะ
นะครับ
ข้อหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัว
ครับ
A แล้วกันนะแล้วก็ปรากฏว่าจากหน้าของคนจีนเนี่ยลูกคนจีนเนี่ยน่าจะผิวเขาจะขาวอยู่แล้ว
อ่า ขาวอยู่แล้วอ่า
งานนี้คือว่างานเข้าค่ะผิวเนี่ยขึ้นเป็นสิวหัวน้องๆเนี่ยเต็มหน้าใช้เพียงแค่เดือนเดียวก็
อืม อืม
เด็กเนี่ยด้วยความที่ไม่รู้เด็กประมาณ 14แต่เขาก็เข้าไปถามที่เคาน์เตอร์ถาม
ครับ อืม
BA ว่าพี่เนี่ยหน้าหนูเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
ทำไมถึงได้ใช้เครื่องสำอางของพี่เนี่ยแล้วสิวขึ้น
ก็ อายุ
ล่าสุดที่เขาออกมาเป็นรุ่นสีชมพู
14เนี่ยนะครับ
ใช่เขาบอกว่าน้องจะหน้าใสกิ๊กเหมือนดาราเกาหลีญี่ปุ่นด้วยความที่เป็นเด็กเนี่ยก็ไปซื้อมาใช้
อืม อ๋อ นี่แฟชั่นแฟชั่น
เด็กเนี่ยไปซื้อมาแต่เครื่องสำอางเนี่ยก็แพงนะคะเหยียบหมื่นเลย
ครับก็อย่างที่บอกไอ้เครื่องสำอางเนี่ยหน้าเราใสๆอย่างน้องอายุ14ที่ยกตัวอย่าง